โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนช่อง One Day นะครับ สำหรับเกม ROV วันนี้ก็มีกิจกรรมของอลิซต้องการความช่วยเหลือจากคุณ พบสกินของเยน่ากับมูลาดนะครับ เป็น Hospital Resident พิเศษผ่าน 3 ชั้น รับเลย 3 สกินไปเลย พร้อมเล่นฟรี 1 ครั้ง เมื่อเล่นทุกๆ 4 ครั้ง เริ่มต้นเพียง 9 คูปอง กิจกรรมนะครับ เริ่มตอน 17 สิงหาจนถึง 30 สิงหาคมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวในกิจกรรมผมมาเล่นไปแล้ว แต่ว่าคลิปมันไม่ได้อัดไว้ ผมก็เลยไม่ได้ลง แต่พอมาคิดทีเดียว ผมจะเล่นแล้วผมจะสุ่มจนกว่าจะผ่านด่านนี้แล้วกัน คือตอนนี้ผมถึงด่านที่ 2 แล้ว โอเคครับ ถ้าพร้อมมาแล้วไปกันเลย โอเคครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของสกินเนาะของ Hospital Resident ของเยน่า อันนี้เป็นตัวอย่าง ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ ก็สวยนะ สำหรับเราคิดว่ามันสวย แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันมาในกิจกรรมนี้ก็คือของมูลาดก็เป็นนี้ เป็น Hospital Resident เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นตัวมูลาดก็ค่อนข้างเท่นะ ใครเล่นเมนมูลาดก็มาเล่นเพื่อเอารับสกินนี้ได้นะ โอเคครับ นี่คือหน้าตาของกิจกรรม อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือผมมาเล่นไปแล้ว แล้วผมเพิ่งเห็นว่ามันไม่ได้อัดคลิป แล้วผมเสียดายมาก แล้วผมก็มานั่งคิดว่ายังไงดี ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ด่านที่2ผ่านแล้วกัน คงต้องเสียเยอะหน่อย โห แต่เสียเยอะมาก เพราะว่าด่าน1ผมเหมาเลยอะเดี๋ยวมาดูกฎกติกาก่อนแล้วกันครับ แย่แล้ว ปีศาจร้ายมาหลอดได้จับตัวอลิสขึ้นไปบนหอคอย คุณเป็นผู้ถูกเลือกที่จะช่วยอลิสออกจากหอคอย ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ 17 สิงหาตั้งแต่เวลาบ่าย2จนถึง 26 สิงหานะครับ เวลาเที่ยงคืน ข้อ 3 คือเลือกที่ประตูต่างๆ เพื่อช่วยเหลืออลิสออกจากหอคอย หากพบอลิสจะสามารถรับรางวัลของแต่ละด่าน ด่านที่ช่วยอลิสสำเร็จ แถบรางวัลด้านขวาจะสามารถขึ้นไปยังหอคอยด่านต่อไปได้ สูงสุดทั้งหมด 3 ด่านนะครับ เมื่อช่วยอลิสสำเร็จในด่านปัจจุบัน ข้อ 4 ผู้เล่นจะได้รับการเล่นฟรีเมื่อเล่นครบทุกๆ 4 ครั้ง ข้อ 5 หอคอยที่มีทั้งหมด 3 ด่าน โดยด่านที่ 1 2 และ 3 จะมีประตู 3 5 7 และมันเป็นตามลำดับก็คือด่านที่1มี 3 ประตู ด่านที่ 2 มี 5 ประตู และด่านที่ 3 มี 7 ประตู ข้อ 6 ก็คือจำนวนคูปองจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนด่านของหอคอยที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้งที่เล่น ข้อ 7 คือรางวัลกิจกรรม จะสามารถรับเมื่อช่วยอลิสหรือของแต่ละด่านสำเร็จนะครับ โดยรางวัลของด่านที่1จะเป็นตาอัญเชิญสกินพิเศษ เปิดเพื่อรับสกินถาวรที่ยังไม่มี เช่น คีล่า ลาวิล ฟลอเรนติโน ซินิเทรีย โทน โอมา แล้วก็โตโร่ครับ หรือเป็นคัมภีร์ขั้นสูง 10 ชิ้น ส่วนรางวัลของด่านที่2จะเป็นตาอัญเชิญ skin นักเรียนสุด cool เปิดเพื่อรับ 1 skin ถาวรของอเลสเตอร์ คิวเลน บัตเตอร์ไฟ คลิกซี่ หรือคัมภีร์ขั้นสูง 10 ชิ้น รางวัลหอคอยด่านที่ 3 เป็นตาอัญเชิญ Hospital Resident เปิดเพื่อรับ skin ถาวรของเยน่ากับมูลาด หรือคัมภีร์ขั้นสูง 10 ชิ้น ข้อ 8 คูปองที่ใช้ในกิจกรรมนี้จะไม่ถูกนับรวมกับกิจกรรมใช้คูปองภายในเกม ข้อ 9 ของรางวัลจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมายในเกมนะครับภายใน 24 ชั่วโมง นอกจากนี้โปรดตรวจสอบของรางวัล ในกล่องจดหมายและรับรางวัล เพื่อป้องกัน ปัญหาดังกล่าวคือกล่องจดหมายเต็มก็คือไปเช็คก่อนนะครับว่ากล่องจดหมายเต็มหรือเปล่าแล้วก็ลบให้เรียบร้อย ข้อ 10 หากพบปัญหาใดๆโปรดแจ้งติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าในช่วงเวลากิจกรรม โดยคุณสามารถติดต่อได้ฝ่ายบริการลูกค้าได้ที่เว็บนี้นะครับ มาถึงสิ่งที่สำคัญก็คือโอกาสโดยเฉลี่ยในการออก หอคอยด่านที่ 1 โอกาสช่วยอลิสสำเร็จก็คือ 33% โอกาสที่พบคลิกเน็ตก็คือช่วยอลิสไม่สำเร็จ 66.67% หอคอยด่านที่ 2 โอกาสช่วยอลิสสำเร็จมีแค่ 20% โอกาสพบคลิกเน็ตก็คือช่วยอลิสไม่สำเร็จคือ 80% หอคอยด่านที่ 3 โอกาสพบอลิสก็จะน้อยลงนะครับ ก็ใครสนใจก็เล่นกันได้ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันได้ครับ โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปเติมคูปองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในหน้ากิจกรรมแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเปิดต่อเนาะ เปิดจนกว่าจะผ่านด่านที่2แล้วกัน เหมือนเป็นการรีวิว ที่จริงก็เหมาด่านแรงมา ด่านนี้ก็คงว่าละ คงจะได้เหมาอีก <laughs> เหนื่อย โอเค มาช่วยอลิสำเร็จแล้วนะครับ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวไปดูของรางวัลกันนะครับ โอเค หลังจากนี้ดูของรางวัลก็คือต้องกดของรางวัลที่ด้านขวาก่อนถ้าได้ใช่ไหม แล้วก็มันจะอยู่ในกล่องข้อความ กล่องจดหมายตรงนี้ นี่นะ เป็น มันจะให้เลือก skin อันนี้เป็นของรางวัลที่ได้จากช่วยอลิส แล้วก็อีกอันนึงเป็นที่เลือก อันเนี้ยมันต้องเลือกมา ว่าเราอยากได้ skin อันไหน คือเรามีของคลิกซี่แล้วเราว่าจะเลือกของ อะไร คิวเลนเนาะ บัตเตอร์ไฟไหม บัตเตอร์ไฟเดี๋ยว โอเค เราเลือกของบัตเตอร์ไฟ อันนี้คือ skin ที่เราได้เนาะ จากกิจกรรมนี้ก็เสียไปค่อนข้างเยอะ <laughs> เหนื่อย เดี๋ยวเราพามาดูอีกตัวหนึ่งก่อนที่เราได้ อันนี้ก็คือตัวละครที่เราได้จากกิจกรรมนี้ อันนึงก็คือได้ skin ของฟลอเรนติโนเนาะ ใครสนใจก็ไปเล่นกิจกรรมนี้กันได้ นี่อันนี้เลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปในด่านแรกที่เครื่องมันไม่ได้อัดไว้ แต่ผมก็พอจำได้ว่าด่านที่1อ่ะ ถ้าสมมติเหมานะ ด่านที่1อ่ะมันจะมี3ประตู มันจะเพิ่มครั้งละ9คูปอง 19 แล้วก็29 แล้วพอด่านที่2มา ทีเนี้ย เราจะเปิดอีก1ครั้งคือ 49 คูปอง แล้วเราก็จะได้ฟรี1ครั้ง แล้วหลังจากนั้นอ่ะพอ 49 มันจะเป็น 59 79 99 129 ก็จะครบ5ประตูพอดีสำหรับด่านนี้ ส่วนอันต่อไปอ่ะมันจะเริ่มที่ 149 สำหรับการรีวิวของเราน่าจะประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชมคลิปถึงตอนนี้ ถ้าใครคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ